จ้า จักรยานอีเขียว <laughs> พี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่า ไปพี่น้อง เข้าป่า จักสิได้เห็ดหยัง หนทางเลาะๆ หนทางน้อยทางใหญ่เลยพี่น้อง ไปไป ไปเลาะกัน หนาว มื้อนี้พายุเข้าพี่น้อง ไปไป พาไปเก็บเห็ด พ้อเห็ดหน้าแหล่พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ ขาแดงๆ กินได้พี่น้อง ขาแดง กินได้ นั่นแหละพี่น้อง ตัวนี้ก็แซ่บนี่ นี่ กินได้ค่ะ ขาแดง ขาแดง ออกชมพูกินได้ค่ะ ตัวนี้กินได้คือกัน อยู่ในตระกูลเห็ดน้ำหมากพี่น้อง เห็ดเผิ้งทรายพี่น้อง เต็มเลยค่ะ กินได้คือกัน หาเอาแต่ดอกอันตุ้มๆ มันไปลอกเอาเมือกมันออก ใต้ท้องมันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง กินได้คือกัน หาเอาแต่ดอกอันน้อยๆ มันน่ะ แล้วแต่คนมักดอก บางคนเพิ่นก็บ่มักพี่น้อง หาเอาแต่ดอกน้อยๆ มัน หลายกำลังเกิดเดี๋ยวนี้ กำลังเกิด มักแต่ดอกน้อยๆ มันนี่แหละข้อย หลายค่ะ ขูดตรงเมือกๆ มันออก สิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง นี่ดอกบานแล้วบ่เอา หลายอยู่ เก็บก่อน แล้วแต่คนมักเด้อพี่น้อง แต่ว่าไปแกงก็แซ่บคือกัน ผัดก็แซ่บ กำลังเกิดหลายนี่ หัวมันนิ่มๆ มันไปเอา มันเป็นหลายอยู่ หวกไว้บดว่ะ นี่ พอดีแซ่บ ซ่ำนี่ น้อง กำลังเกิดหลาย แล้วแต่คนมักค่ะ ฝรั่งบางคนมันก็เก็บเอาคือกัน เก็บเอา ไปลอกเมือกมันออก พี่น้อง เก็บไปนิดนึง สิไปผัด ตัดขา เอาเดียว ซุมนี้มันนิ่มแล้วพี่น้อง เอาพี่น้อง เห็ดมะนาว ออกเปรี้ยวๆ แล้วแต่คนมักดอก แล้วแต่คนมัก บางคนเพิ่นเอาไปเฮ็ดอันแหนมเห็ดน่ะ มันออกรสเปรี้ยว จะไปสีก อันนี้มันสิออกบานๆนะพี่น้อง เบิ่งสิให้เบิ่งอันที่มันอันหัวมันบาน นี่ เห็ดบักนาว สิเป็นแบบนี้ ขูดเมือกมันออกสิเคยๆ อันนี้ แล้วแต่คนมักดอก ข้อยเคยเอาไปอันเฮ็ดแหนมสมัยนั้น แหนมเห็ดบักนาวเห็นไหม เกิดยามนี้แน่ก็เกิดยามมัน มันสิออกเป็นกลุ่มตอนกำลังเกิดนี่ กำลังเกิดพี่น้อง บักนาวพี่น้อง ข่อยมาก็ได้ ข่อยอัน คันได้หลายๆ ข่อยสิไปอันขูดขานี่ออก แล้วก็อันสิไปอะ โอ้ย กระดาษนอนเนี่ย โอ้ย ใหญ่แล้ว เฒ่าแล้ว บ่แม่นใหญ่แล้ว ไปอันเฮ็ดยำแหนมอันบักนาวพี่น้อง มันปูเหลืองงามแท้ หนาวแล้วเด้นี่พี่น้อง หนาวคักมื้อนี้ ก็มีให้เก็บอยู่ เห็ดมันปูก็ได้ กวางพี่น้อง กวางมันมา <laughs> อาเคีย เอาไปหมกแซ่บๆ นี่ เอาไปหมกเนี่ย ว้าย แซ่บคือหยังนี่ เห็ดอัน เห็ดมันปู อันนี้บ่แม่น เห็ดพิษ กินแล้วตาย มันสิเกิดไปอีกอยู่ อันนี้เห็ดนี่ก็ได้ แซ่บตัวเห็ดอันนี้ ขางาม ขาใหญ่ โอ้ ขาดเบิด มันเป็นหญ้าแบบนี้ สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง เอายาก <laughs> เสียงหัว เสียงหัวเป็นตาบ่มีแฮง เมื่อยเนาะพี่น้อง เฮ็ดงานหลาย เฮ็ดงานหลายเมื่อย โอ้ย เหยียบไปพุ่น หมู่ก็ให้แต่ไปจอบเห็ดขอนสน โอ้ย ข่อยพ้อข่อยก็สิเก็บดอกซั่นดอก ข่อยบ่ฮู้ว่ามันอันเกิดอันนี้บ่ ทางข่อย มันก็เคิ่งหนทางพี่น้อง เห็ดขอนสนเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้มาหมก สวยมาก โอ้ย เหี่ยมือ คือจะบ่มีแฮง บ่ได้กินข้าว ออกมาแต่บ้านกินแต่ขนมปังพี่น้อง งาม หลีอยู่นะมัน โอ้ งามพี่น้อง พอดี แต่มันแก่แล้ว แต่ว่าก็กินได้ มาพ้อเหลืองเออหือค่ะ เหลืองเออหืออยู่ ไก่จักรยาน มันเด้อพี่น้อง เก็บเห็ด ข้อยเก็บ เก็บ เก็บโลด บ่ค่อยเว้า <laughs> มันฟีน แล้วแต่ เก็บไป แล้วแต่คนพี่น้อง คลิปไปคลิปมัน ข้อยมักสไตล์ของข้อยแบบนี้ เก็บ เก็บ เก็บเอา ตัดขา บ่ค่อยเว้าปานใด บางคนมันว่าเว้า เว้าแน่ค่ะ แต่ว่าส่วนมากสไตล์ข้อยสิเก็บ เก็บ เก็บไปเลยพี่น้อง แพง แพงเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็ดอันนี้เดียวนี่นะ มันเข้าหน้าหนาว แพงกิโลละหลายบาท ไทยเฮา น้อยหลายก็บ่เอา เกิดจนฮอดอันหิมะตกพุ้นเด้นี่เห็ดอันนี้ เห็ดมันปูบ้านเฮา มันสิคือรสชาติคือทางอันต่างประเทศบ่ฮะ ทางนี้มันเป็นเมืองหนาวพี่น้อง มันสิออกจืดแหน่จักหน่อย จืดแหน่จักหน่อยพี่น้อง โอ้ย ได้หลายเติบอยู่เด้อนี่ อยู่บ่อนเดียวนี่ ฝรั่งมันบางทีมันย่างตา มันบ่เห็นผู้เฒ่าพี่น้อง บางทีอันอยู่นำอันหนทางข้อยก็ไปให้เขาเจ้าเด้ ข้อยเห็น ข้อยลิโตนข้อยก็ให้ของกินเนาะ ข้อยบ่ได้อันไปเน้นขายไปหยังเบิ่งพี่น้อง เอาเดียว หนึ่งกับอัน สิไปตัดขา บ่ตัดให้เบิ่งดอก สิฟ้าวเก็บฟ้าวเมือพี่น้อง เกิดไปอยู่นำห้วยนำหนองแล้วเด้อบาดนี้พี่น้อง เห็ดกะได เกือบข่อยเปียกเบิด <laughs> เอ้ยเนาะ โอ้ ขาใหญ่พี่น้อง โอ้ ได้สิมาพ้อเนาะ คันบ่แม่นข่อยนี่ บักใหญ่หนึ่ง ขี้ดิน ฝนตกใส่ พี่น้อง มาเห็ดมันปูอีกแล้วพุ่น เลี้ยงอย่างนั้นน่ะอยู่ พี่น้อง โอ้ย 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 ว้าย เก็บสั่นแล้วบาด ขางาม ค่อยเก็บพี่น้อง ขามันหัก เขาเจ้าว่าอัน คนโชคดีไปไสกะพ้อแต่เห็ด เขาเจ้าว่า หนาวเด้อนี่ หนาวคักพี่น้อง ยอมรับว่าหนาวคักอีหลีนี่ ลมพร้อม อันนี้บ่เอาพี่น้อง มันเกิด โอ้ย พู้นน่ะ ข่อยลืมเห็น นี่พี่น้อง พู้นน่ะ พู้น พู้น ลืมเห็น ว้าย พื้นอยู่ แต่ดอกงามๆ ขี้มูกไหลพี่น้อง ขอโทษ เก็บเห็ดเอา เบิ่ง โอ้ย พี่น้อง งามเฮ้ย เก็บ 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 ตัดขา ตัดขาไปนำ อันนี้ไปนำบ่ได้ดอกพี่น้อง มันซ่า เดี๋ยวมันสิบ่เห็นได้คลิปหลาย คลิปมันสิยาวเนาะ เก็บเอาเลย พี่ ไป หลาย มา ว้าย งามพอ เอาแล้ว บ่เอา ว้าย ดอกงามเลยเนาะ เบิ่งพี่น้อง เก็บคราวเดียวหยุมหนึ่ง โอ้ นี่ผลบนนี้ว่าน่ะเก็บเบิดได้ผล สวยมากเลยพุ่นน่ะ ขาเพิ่น ว้าว ตัดขาบาด เบิ่งดอกนี่พี่น้อง อยู่ในหญ้า ผู้ใดสิไปเห็น เผิ้งน้อยก็เกิดบาดพี่น้อง เก็บเห็ดเผิ้งน้อยไปแกง ของมักเลยคือเห็ดนี่ล่ะ ดอกงามพร้อมพุ้นเด้ เอ้า มาหลุด ตัดขาจึกๆ ไปโลดพี่น้อง งามพี่น้อง เน่าแล้วดอกนี่ เบิ่งขาลาย มันใหญ่แท้ ว้าย เจอเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดนี่ เห็ดไข่มุก ผ่าเบิ่งก่อน มีหนอนบ่ โอ้ หนอน นี่ หนอนก็บ่เอาแล้ว เห็นสองดอกอยู่พี่ ไกลจักรยานนะ ดอกหนึ่ง เห็ดอีหยังนี่ อ๋อ เห็ดเผิ้งนี่ ดอกน้อยโพดบ่เอา ดอกนี้เฒ่าแล้วนี่ เผิ้งหมวกขาวพี่น้อง ขาว มันก็อาจสิบ่ขาว แต่ว่ามันฝนตกใส่มันจืดเห็นไหม อันสีขาวมันสีขาวไปเลยนะ ขาได้ ขาได้พี่น้อง ขาแน่น เอาไปหมกดีแซ่บคือกันอันนี้ เห็ดเผิ้งขาลายหมวกส้มพี่น้อง ตัวนี้ ดอกนี้ เตะหัวหลุด หมวกส้มพี่น้อง เบิ่งทรงคือสิเมือแล้วล่ะ ได้บางแกงหนึ่งแล้วพี่น้อง สิเมือแล้ว หาอีกก็จักดอกสองดอก ดอกนี้สงสัยต่ำอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งยาวดอกนี้เว้ย สิเมือได้พี่น้องบาดนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องจ้า เพราะว่าเมื่อยพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง เอ้ย พี่น้อง ได้แกงหนึ่งอยู่ เห็ดมันปู ได้เกือบเคิ่งโลอยู่พี่น้อง เห็ด มาแล้วพี่น้อง เอาละ จักรยานอีเขียวข่อย ไกลหนทาง เมือแล้วพี่น้องจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีจ้า